สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ อะไรนะ สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาหล่อเรซิ่นกันค่ะ แล้วก็มาสอนระบายสีพวกนี้ว่าทำยังไงเขาถึงมีสีสันที่สวยงาม แล้วก็เป็นรูปแบบนี้ได้ทำยังไงนะ เอ๊ะยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะไม่เหมือนเป๊ะหรือเปล่า เราต้องดูที่สีที่เรามีนะ เดี๋ยวเราจะมาลองระบายดูว่าจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราแกะชุดทำเรซิ่นของปาปาภาออกมาดูก่อนเลยค่ะ ให้อะไรบ้าง วันนี้เราได้สติกเกอร์ลายนี้นะคะ บอกแล้วน่ารักทุกอันเลยนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะคะ นี่สติกเกอร์น่ารักมากเลยเนาะ ให้ไม้จิ้มฟันนะคะ มาห้าอันนะคะ อยู่ในกระป๋องแล้วนะ ไม่ได้เอาออกมาเนาะ น้ำยา A น้ำยา B อย่างละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แบบนี้ แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำยาชุดนี้เนาะ เพราะว่าเรามีอันเก่าเหลืออยู่นี่น้อยกว่า ใช้ไปนิดนึงเองรอบที่แล้วเราจะใช้น้ำยาเก่าก่อน เพราะว่าเสียดาย แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ถ้วยตวง ไม่ใช่ ถ้วยคนนะคะ มีบล็อกให้หนึ่งอันค่ะ มีพวงกุญแจให้ห้าอัน ที่ห้อยโทรศัพท์ห้าอันค่ะ สลิง A สลิง B นะคะ ไม้ติมห้าอันค่ะ กากเพชร วิธีทำ โอเค เราจะทำเหมือนเดิมเลย ทีเนี้ยบล็อกเล็กอะ่ะ เราอาจจะทำแค่ห้าต่อห้าก็พอแล้วเนาะ ไม่งั้นก็อาจจะสิบต่อสิบหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกทีนะคะ โอเค มาเรามาเริ่มทำกันเลย เนื่องจากบล็อกเล็กนะคะ เราอาจจะใช้ห้าต่อห้าตามสัดส่วนที่ให้ไปในวิธีทำได้เลยนะคะ ห้ามิลลิลิตร ต่อ ห้ามิลลิลิตร นะคะ เราจะทำดูก่อนนะ ลองก่อน ก็คือ เอ ห้า แล้วก็ บี ห้า นะคะ A นี่จะหนืดหน่อยนะคะ ดูดมาครั้งแรกนะคะ นิดนึงอย่างนี้ ให้ดันทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นฟองอากาศค่ะ แล้วก็ดูดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้ามิลลิลิตร ดูดแล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆนะ เพราะว่าเขายังไม่ขึ้นมาตามเราเท่าไหร่ เราเท่าไหร่ นี่ห้าแล้วนะ ดันทิ้งไปค่ะ พยายามดูดให้เกินมานะคะ อย่าลืมนะว่าต้องดูดขึ้นมาตรงสีดำนี่นะคะ ห้ามิลลิลิตร แบบนี้ ค่ะ แค่นี้ เราก็ใส่ลงไปเลย อย่าให้น้ำยาโดนขอบปากขวดนะคะ จะทำให้ขวดติดแน่นเกินไปนะคะ น้อยอ่ะ ทำสิบเลยดีไหมอ่ะ เดี๋ยวเหลือเราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้เนาะ เอาสิบเลย เหลือดีกว่าขาด ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะลองใส่สีอะคริลิกลงไปในเรซินนะคะ เพราะน้องๆถามกันมาเยอะมากว่าใช้ได้ไหมนะ เราจะใช้เป็นสีขาวเนาะ ลองดู โอ้โห ก็ใช้ได้อะพี่ภาก็ยังงงว่า แล้วเขาจะแยกสีเรซินมาทำไมเนาะ อ่ะ หรือว่ามันจะแตกตัวมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องลองคนดู นี่นะ เดี๋ยวลองคนก่อน แตกไหม อืม แตกยากจริงๆด้วย แต่คนไปสักพักเดี๋ยวก็แตกมั้ง หรือว่าจะเป็นก้อนๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ค่ะ ก็ลองแล้วนะคะ สีไม่ได้เลยค่ะ ดีนะที่วันนี้เราจะทาสีทับเนาะ เพราะว่าสีเขาจะเป็นชิ้นๆด้านใน คือมันจะไม่ละเอียดแล้วก็สวยงามอย่างเท่าที่ควรนะนะคะ ถ้าเอาไปแบบว่าใส่กากเพชรด้วยก็อาจจะสวยก็ได้นะ แต่ถ้าหล่อเขาเพียวๆแบบนี้ไม่สวยเลยเนาะ มันจะเป็นชิ้นๆเหมือนเป็นแบบว่าสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยนิดหนึ่งเนาะ เราก็เตรียมบล็อกของเรานะคะ เอามาหล่อเลย ก็คือใส่น้ำยาลงไปปกติเลยนะคะ แต่ว่าเทคนิคคือเราต้องบีบๆเขาหน่อยค่ะ เดี๋ยวลองทำให้ดูอันนึงก่อนเนาะ ใส่ตักใส่เขาเข้าไปแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอใกล้เหมือนใกล้จะเต็มบล็อกนิดนึงนะคะ ให้เราบีบบีบบล็อกค่ะ บีบให้น้ำยาเข้าไปแบบ รอบๆให้เข้ากันทั้งหมดเนาะ บีบบีบแบบนี้ บีบบีบบีบ ให้ฟองอากาศไล่เขาขึ้นมาค่ะ ยังดี อันนี้มันจะเป็นซิลิโคนมันดีตรงนี้นะคะ ที่เหมือนแบบว่าบีบบีบแล้วเขาก็จะแบบ เข้ากันได้ดีนะคะ เราก็จะลอกลายออกมาได้สวยงามและชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ ใส่ไปนะคะ ให้เต็มบล็อกเลย ทำแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ นี้ก็ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าน้องๆจะทำแค่สี่บล็อกเนาะ เหมือนสำหรับชุดเล็กอะเราก็อาจจะทำแค่ห้าต่อห้าพอเนาะ อันนี้เยอะมากเลย พี่ภาก็จะไปเอาบล็อกเดิมๆที่เคย test ก่อนที่จะออกน้ำยามาใส่ด้วยนะ ก็จะมีพวกกล้วยนะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็กีวีอะไรเพิ่มเติมมาเนาะ เรารอให้เขาเซตตัวประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบสี่ชั่วโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากคิตตี้ก่อนเลย แกะออกมานะคะ เป็นแบบนี้ เป็นตัวใสๆนะคะ แล้วก็เหมือนมีฟองอากาศอยู่ด้านในเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีตามแบบที่มีกันเลยเนาะ อาจจะไม่เหมือนมากเนาะ อันนี้คิตตี้นะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ นี่ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้จะเป็นสีแดงล้วนนะคะ ไม่มีลวดลายนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกีวีค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นสีเขียวล้วน น่าจะมีสีขาวตรงขอบนิดนึงเนาะ จำไม่ได้ เดี๋ยวต้องดูแบบอีกที อันนี้เป็นช็อกโกแลตเค้กของเรา ไหนดูซิ เป็นยังไงบ้าง อุ้ย น่ารักมากเลย ดูสิ เราต้องดูตอนที่เราหล่อออกมาอีกทีนะ ถ้าไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถตัดทิ้งได้นะคะ ตรงเรซินนะคะ นี่นี่อยากดูอันนี้ มันเป็นเค้กตั้ง เป็นเค้กแยมโรลตั้งนะคะ เป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยวาย อุ้ยนี่เป็นแบบนี้ เป็นเค้กแยมโรลตั้งนะคะ มีสตรอเบอรี่ข้างบนด้วย เดี๋ยวจะมาดูตอนทำอีกที อันนี้โดนัท โดนัท เอานี่ เทคนิคของเราก็คือแป้งนั่นเอง <laughs> แป้งมันนะคะ เราจะเอาแป้งมันนะคะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวก่อนอื่นเอานี่เก็บก่อนเนาะ หากระปุกมานะคะ แล้วก็เทแป้งมันลงไปในกระปุกค่ะ เอาแบบแค่พอท่วมนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ เราก็เอาพวกเรซินเนี่ยค่ะ ที่เราได้ใส่เข้าไป แล้วก็คลุกเลย เอาเรซินที่เราได้เนี่ยคลุกให้ผิวเขาเป็นด้านๆค่ะ จากที่เราหล่อเรซินผิวจะเป็นมันๆใช่ไหม เราจะทำให้เขาเป็นผิวด้านๆ เพื่อที่เราจะได้ลงสีได้ง่ายขึ้น นี่ดู แล้วก็เอาไปคลุกกับแป้งเลยนะคะ แบบนี้ ถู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  พอคลุกเสร็จแล้วยังไงต่อรู้ไหมคะ เอาไปล้างน้ำสบู่ให้สะอาด เราก็มาลงสีได้เลยตามใจชอบค่ะ สีก็จะติดทนนานเลยนะวันนี้ โอเค เราก็จะเอาไปล้างค่ะ ก็เอาออกมานะ ล้างน้ำสบู่ให้สะอาด ได้แล้วนะคะ เอาไปล้างน้ำสบู่กัน ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราเอามาชุบน้ำ ไม่ใช่ เราเอามาชุบกระดาษทิชชู่สักหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อให้เขาแห้งสนิทนะคะ เพื่อที่จะลงสีต่อไปค่ะ ต่างๆนะ วันนี้เราก็ใช้หลายสีเพื่อที่ออกสีมากขึ้นให้สวยงามเนาะ มีสีขาว สีเหลือง มีสีอะไรอีก สีขาวอยู่นี่ สีแดง สีชมพู เดี๋ยวเรามาเริ่ม เนื่องจากไม่เยอะนะคะ เราก็ทำเล็กๆนะคะ ทำสีชมพูก่อนนะคะ ก็คือใช้สีแดงนะคะ นิดนึงค่ะ สีแดงนิดนึงกับสีขาวนะคะ เพื่อให้เขาเป็นสีชมพู สีขาวเยอะกว่า สีแดงนะคะ โอ้โอ แล้วก็ใช้ไม้ติมคนเขาให้เข้ากันนะ เราไม่มีจานสีเราก็ใช้อันนี้เลยนะ <laughs> ไม่มีจานสี อันนี้ยังไม่ค่อยเป็นชมพูนม อันนี้จะเป็นชมพูเข้มนะคะ แพงนะสีอะคริลิกเนี่ยค่ะ แต่พอเราได้ใช้ไปเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าเออคุ้มดีจริงๆด้วยนะ ซื้อตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วยังไม่หมดเลยหลอดหนึ่งอ่ะ ใช้ได้นานมากๆเลย คือเราก็ซื้อแค่แม่สีไง สีน้ำเงิน สีแดง สีเนี่ย พวกแม่สีอะค่ะ แล้วก็เอามาผสมเอา อย่างละนิด อย่างละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างละน้อย วันนี้เราจะทำให้ดูทั้งหมดสี่อันก่อนเนาะ ค่ะตอนนี้ก็เละพอดูนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าเรามองดูว่าเขาใส่สีอะไรเราก็ระบายตามนั้นได้เลยเนาะ อย่างอันนี้นะไส้เป็นสีเหลืองใช่ไหม เราก็ไปเอาสีเหลืองมาทำไส้ค่ะ ทำให้เหมือนแค่นั้นเอง แต่ว่าจะบอกว่าอันนี้ทำยากกว่าอะไรทั้งหมดเลย คือเพ้นยากมากๆเลย อุปกรณ์ต้องพร้อมอะนะ ถ้าใครจะเพ้นอะนะ อย่างเช่นอาจจะต้องมีภูกันหัวเล็กหัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยดูสิ หรือว่าใครมีความสามารถนะ ใช้ไม้จิ้มฟันก็เก๋ๆค่ะ เป็นแล้วเห็นไหม เห็นไหม โอ้ น่ารักมากเลยช่างแตกต่าง อันนี้เป็นสีแดงนี่สีชมพูใช่ปะ คิตตี้ใกล้จะเป็นหมดแล้วนะ น่ารักมากเลย อันนี้เติมจมูกให้คิตตี้นิดนึง โอเค อ้าว จมูกสีเหลืองสิเจ๊พา ห้ามหายใจนะ นี่ได้แล้ว จมูกคิตตี้ ก็ใกล้จะเป็นคิตตี้แล้วนะคะ ทุกอย่างใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จค่ะ ตอนนี้ก็แห้งหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวจริง อันนี้เป็นตัวปลอม <laughs> ตัวปลอมตรงนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เนาะ สีแดงกับสีชมพูเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นสีชมพูเข้มไงคะ พี่ภาก็เลยใช้เป็นแดงออกชมพูนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็หัวข้างบนนี้นะ เขาก็จะดูเรียบร้อย พี่ภาก็จะดูบูดๆเบี้ยวๆกว่าเขานิดนึง <laughs> นิดนึง <laughs> นิดนึงจริงเหรอพี่ภา อันนี้เป็นกล้วยนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ถ้าเป็นสีเดียวเนี่ยระบายง่าย ก็คือลงไปสีเดียวเลยข้างๆอย่างนี้เนาะ โอเค ส่วนอันนี้ อ้าว ติด อันนี้เป็นเค้ก นี่ค่ะเค้ก อันไหนตัวจริง อันไหนตัวปลอม <laughs> ไม่ได้ คล้ายๆกันเลยเนาะ คือตรงนี้เขาจะ top ด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็ทาพื้นสีชมพูหมดเลย แล้วก็ค่อยมาแต้มตรงนี้สีเขียวนิดนึง สีแดงนิดนึง อันนี้ตัวจริง นี่ตัวปลอมเนาะ ก็ดูไกลๆก็เหมือนนะ เหมือนกัน ไม่ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ นี่ อันนี้คิตตี้นะคะ เราไม่ได้ลงพื้นขาว ถ้าเราตรงนี้สีขาว ก็จะสวยกว่านี้เนาะ อันนี้พี่พารีบไปนิดนึงค่ะ นะคะ ก็ทำให้คล้ายๆกันมีมาแบบไหนเราก็จะทำรูปแบบคล้ายๆกัน อันนี้เป็นโบ ไม่ได้เอาโบมาให้ดู อันนี้เลยทาสีม่วง โบอยู่ข้างล่างเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆคนไหนสนใจก็ลองไปทำดูได้นะคะ รับรองเราจะมีของจิ๋วเยอะเลย ของจิ๋วพวกนี้เอาไปตกแต่งอะไรคะ ก็ไปตกแต่งสกุชชี่ไงคะ เดี๋ยวพี่ปาให้ดู นี่นะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เห็นไหม เราก็เอามาตกแต่งสกุชชี่ของเราได้เลยนะคะ นี่นุ่มๆนิ่มๆนะคะ อันนี้แห้งหมดแล้ว อันนี้เป็นองุ่นเห็นไหม อันนี้จะทาง่ายมากๆเลยนะคะ ยิ่งแบบว่าใหญ่ก็ยิ่งทาง่ายนะ อันนี้แห้งหมดแล้วหลายวันผ่านไปนะคะ อันนี้จะเป็นหลากสีสันเลยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นส้ม เป็นกีวี เป็นกล้วย เอาตรงนี้ต้องเป็นสี อันนี้นิดนึงให้เหมือนกล้วยนิดนึงเนาะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหม สวยอะ่ะ เราก็เอาไว้ตกแต่งสกุชชี่ของเราจะแบบได้เยอะเลย หรือว่าเอาไปตกแต่งเคสโทรศัพท์ก็ได้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ก็สามารถกดติดตามได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ภา ก็สามารถกดปุ่มแจ้งเตือนตรงกระดิ่งนี้ได้เลยค่ะ ก็ฝากติดตามปาปาภา กดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ภาทำคลิปดีๆ ต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ